เช้าวันแม่ มาดูแลไก่ครับ ไก่ จิกน้อยตายไปจากแม่แล้วเนี่ยเหลือตัวเดียว โอ้ เอาลูกอ่ะ เอาลูกอ่ะ มาตรงอ่ะ โอ้เอ็นดูมันฮะ โอ้ ไม่หลอดแล้ว เอ็นดูจังเดี๋ยวเข้าไปฝังให้ลูกเอ้ย สิ้นบุญเอง หมดเวรหมดกรรม เหลือตัวเดียว เอาลูกอ่ะ เอาลูกอ่ะ เดี๋ยวเจ้า น้องใหม่เดี๋ยวข้าแปลงรังให้ เห็นเจ้าไข่ไว้ได้ลูกหนึ่ง เก็บไว้ให้อยู่เดี๋ยวเอามาคืนให้ เดี๋ยวแปลงทำรังให้กัน เดี๋ยวทำรังให้ ทำไว้จุดนี้ อ่ะ เจ้าสร้อยเงินสร้อยทอง เจ้ามากินตรงนี้หรอก ตรงถาดของเจ้าอยู่ตรงนี้ กินตรงนี้เด้อ ชี้ ชี้ รอก่อนลูก รอก่อนรอก่อน รอก่อนข้าไม่ได้เตรียมมาอาหารจ้ะ ไปกินที่สะพานเด้อ <laughs> รอก่อนรอก่อนยังไม่ถึงคิวเจ้า ต้องรออีกรอให้ไก่ก่อนให้เสร็จภารกิจไก่ก่อน เนี่ย เหลือตัวเดียวนี่ โอ้เจ้า ปีใหม่ไข่ได้ตั้ง ดูจาก7 ฟอง เกิดได้2 ลูก เกิดเป็นตัวได้2 ลูก 5 6 7ไม่เกิดเป็นลูก5 ฟอง แต่เจ้าน้องใหม่ หมดละมีลูกเลี้ยงละ ไข่เอาใหม่ลูกเห็นไข่เขาเกิดขึ้นมา1 ฟอง เดี๋ยววันนี้จะลองรังให้ เตรียมอุปกรณ์มาแล้ว ลองไว้ตรงนี้ ทำไว้ตรงนี้ เนี่ยโอ้เหมาะเหมาะ ไว้ตรงนี้เด้อ เจ้ามาขึ้นไข่ตรงนี้ ใช้เงินใช้ทองกินนี่ลูกมา เร็วมากินของเองนี่เร็ว มาลูกมา มามามานี่กินนี่เร็ว เร็วเดินเดิน เดินเดิน เดินเดินไปกินลูกไป ไปเร็วๆ กินเร็ว ไปหลบจ๊อกอยู่ได้ไง ไอ้กลัวเจ้าโต้งมัน กลัวเจ้าโต้ง กลัวบารมีเจ้าโต้งมัน เจ้าโต้งไปเยียะให้น้องกัน อยู่ด้วยกันดีๆ นะ เนี่ย วันนี้วันแม่นะ ต้องดูแลกันนะ อย่าไปทำร้ายกันนะ เปิ้นไม่ให้ทำร้ายกันนะวันแม่ ให้ฟูมฟักดูแลซึ่งกันและกัน ห้ามทำร้ายกัน ต้องดูแลกัน ให้รักกัน เปิ้นว่า วันแม่นะวันนี้นะ น้องใหม่ ลองรังให้ลูก เดี๋ยวเจ้าได้ไข่ ปีใหม่ได้เลี้ยงลูกตัวเดียว